น้ำเต้าหู้ที่ได้นะคะ เราเอาขึ้นตั้งไฟคน คนไปทางเดียวนะคะ คนไปเรื่อยๆ แรกๆก็ใช้ไฟแรง แต่เดี๋ยวพอมันสัก 5 นาที 10 นาทีเราก็ใช้ไฟเบานะ แต่ตอนนี้เพิ่งขึ้นตั้งใหม่ๆ วอร์มโดยการใช้ไฟแรงหน่อย เดี๋ยวพอเขาเดือดแล้วโดยประมาณสัก 20 หรือ 30 นาทีเราจะใส่เกลือกับน้ำมะนาว น้ำมะนาวถ้วยที่เห็นนี่คือ 2 ผลนะคะ ข้างนอกเขาใช้น้ำส้มสายชูกัน แต่ของเราสายสุขภาพเราก็ใช้น้ำมะนาว ถั่วที่เรา ใส่กระชอน กดน้ำออกไปแล้ว ส่วนถั่วที่ได้ที่เหลือเรามาใส่ผ้าขาวบางเพื่อคั้นน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามที่เห็นนี่แหละ เดี๋ยวเราจะคั้นน้ำไปนะคะ ให้น้ำมันจะออกมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ที่เราคั้นได้ นะ เดี๋ยวตักฟองทิ้งด้วยนะ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอไม่สะดวกตักแต่คือบอกให้รู้ว่าเดี๋ยวตักฟองทิ้งด้วย แล้วเดี๋ยวต้มไปเคี่ยวเขาเรียกอะไรตุ๋นไปสักได้สัก20 นาทีอะค่ะ เหมือนเราหุงข้าวหม้อหนึ่งอะ ข้าวจะสุกภายใน 20 นาทีหม้ออุ่นทิ้งแบบสังเกตไหม อันนี้ก็เหมือนกันต้องต้มไปโดยประมาณ 20 นาที ถั่วจึงจะสุก แล้วเราค่อยมา ใส่เกลือใส่มะนาว แล้วก็ค่อยๆคน ให้มันน่ะจับเป็นก้อนเหมือนนมบูดอะค่ะ แล้วค่อยเทลงผ้าขาวบาง เดี๋ยวจะแสดงให้ดู เรายืนคุมการต้มอยู่ เราคนตลอดเวลาอย่างนี้ เราใช้ไฟแรงได้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องรอคอยนาน นะ เราคุมอยู่ เรานั่งคุมอยู่หน้าเตา แต่ถ้าเราทิ้งไปไหนเราจะต้องเบาไฟไว้นะคะ เนี่ยคนไปอย่างเงี้ย 20 นาที เดี๋ยวพอมันเดือดฟูเราก็เบาไฟนะคะ เนี่ยค่ะ มันเดือดฟูฟ่องแล้วก็เบาไฟ นะคะ เนี่ยมันเดือดฟูอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยดูนะ นี่เห็นไหมเดือดฟูแบบนี้ค่ะ เดือดฟูฟ่องแบบนี้นะ เราก็เบาไฟนะ เบาไฟเลยก่อนที่มันจะล้นหม้อเสียของ นะคะ เราเบาไฟแล้วนะ อันนี้แสดงให้ดูถึงรายละเอียดตอนต้ม อันนี้ดับไฟแล้วนะคะ นี่ดับไฟแล้วนะ ดับไฟให้มันอุ่นๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมเกลือ นะคะ เติมเกลือลงไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆหยอดน้ำมะนาวลงไป ตอนนี้ไม่ได้แสดงให้ดูแต่บอกไว้ เพราะจะคนด้วยถ่ายวิดีโอ ไม่สะดวกค่อยๆเทน้ำมะนาวแล้วค่อยๆคนไป นะคะ มะนาวที่เตรียมไว้2ลูก 2ผลนี่แหละ นะคะ ไม่รู้เปรี้ยวพอไหม แต่แค่2ผลก่อน เดี๋ยวถ้าดูแล้วมันไม่เปรี้ยว มันไม่จับตัวอาจจะต้องเติมมะนาวอีกลูกนะคะ แต่ตอนนี้จะเท2ลูกก่อน อันนี้ใส่มะนาวไป2ลูก 2ผลตามที่แสดง ที่ถ่ายให้ดูในถ้วยเห็นไหม เต้าหู้ออกเป็นแนวลูกๆเหมือนนมบูดแล้วเห็นไหม พอจะมองเห็นไหมไม่รู้มันขาว เนี่ยค่ะ มันจับเป็นลูกๆเหมือนนมบูดขึ้นมาแล้วเห็นไหม อาจจะเปรี้ยวไม่พอเดี๋ยวอาจจะเติมมะนาวอีกผลหนึ่ง เนี่ยค่ะเห็นไหม เติมมะนาวลงไปอีกครึ่งซีกเนี่ยเห็นไหม ดูนะใส่เกลือไปอีกครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชาเล็กๆมันเป็นช้อนไอติมอะค่ะ มันจะประมาณครึ่งช้อนชาละค่ะโดยรวม เดี๋ยวเต้าหู้จะเค็มปีอันนี้บอกโดยประมาณว่าครึ่งช้อนชาเห็นไหมมันขึ้นเป็นลูกๆเหมือนนมหมูแล้วเห็นไหม เพื่อนพอจะเห็นไหม เนี่ยเห็นยัง เอานะเดี๋ยวจะเทลงผ้าขาวบางเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราจะเทน้ำเต้าหู้ลงไปอันนี้ซื้อ ร้านทุกชิ้น20นะคะ เนี่ยเห็นไหม นี่นะใส่วางผ้าขาวบางเดี๋ยวเราจะเทน้ำเต้าหู้ที่เป็นเหมือนนมบูดเนี่ยลงไปแล้วเราเอานี้ซ้อน เสร็จเดี๋ยวจะเอาของหนักๆมาทับเดี๋ยวแสดงให้ดู เราเทเต้าหู้เมื่อกี้ลงไปในนี้แล้วนะคะเนี่ยดิฉันซื้อมา2ชิ้นเนี่ยร้านทุกชิ้น20นะคะเราก็วางซ้อนลงไป แล้วเดี๋ยวเราเอาของหนักๆมาวางทับ นะคะ ลืมไปไม่ใช่อย่างนี้ต้องเอาผ้านี้ ปิดก่อนเดี๋ยวนะคะทำมือเดียวไม่สะดวกสักครู่ค่ะ นี่ยกผ้าขาวบางขึ้นมา ฮะตะล่อมปิดอย่างนี้ นะคะเข้าใจไหมนี่ทำมือเดียวเนี่ยค่ะปิดมาสองฝั่งแล้วก็เก็บชายมาปิดเข้ามาอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ปิดเข้ามา อันนี้ผ้าขาวบางผืนใหญ่ไปหน่อย นะคะนี่ นะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาอันนี้ทับ นะพอทับเสร็จแล้วเดี๋ยวหาอะไรหนักๆมาวางซ้อน เนี่ยค่ะ หาอะไรหนักๆมาวางซ้อนนะคะ เพื่อนจะเห็นว่ามีน้ำออกมาในถาดนี้เมื่อสักครู่นี้ไม่มีแต่ตอนนี้น้ำมันออกมาแล้ว แต่เพื่อนไม่ทราบเห็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะน้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะคะน้ำมันแยกตัวออกมาให้เห็นตามนี้ค่ะ เห็นไหมเนี่ยน้ำมันออกมาแล้วเดี๋ยวจะหาของหนักๆมาวางทับ นะคะ นี่นะคะ ดิฉันนำของหนักมาทับแล้ว น้ำค่อยๆออก อันนี้เพื่อนเห็นไหมเนี่ยน้ำมันออก นะคะน้ำที่ออกมาผ่าน เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะเหลือแต่เนื้อเต้าหู้ที่ถูกอัดเป็นแผ่น แล้วเราก็นำออกมาทำอะไรของเราทานได้เลย นะคะ เดี๋ยวดูผลสำเร็จนะคะ เดี๋ยว แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งก่อน เราคว่ำถาด เมื่อกี้นี้หงายถาดน้ำมาอยู่ในถาด ตอนนี้คว่ำถาด เพื่อเดี๋ยวมันถูกกดน้ำไหลออก มันจะได้ไหลออกไปเลยนะคะ จะได้ไม่มีน้ำขัง ต้องใช้เวลาในการทับสักครู่หนึ่งว่าจะสต็อปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวตอนแห้งแล้วจะถ่ายวิดีโอ ให้ดูอีกทีหนึ่ง สต็อปค่ะ